มาอัปเดตผักฟันสิงโตให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง มาดูผักฟันสิงโตอีกรอบนะคะ ฟันสิงโตที่ขยายออกมา จาก กำลังงามพี่น้องจ้า งามอยู่งามอยู่ กำลังขยายออกมาใหม่ เพิ่นก็กำลังงามเลย สวยสวย ตัวนี้ ปลูกอยู่บ้านเฮาก็ได้กินอยู่พี่น้องแต่ว่าให้เพิ่นขยายพันธุ์เองก็คือสิเป็นไปบ่ได้ดอกเพราะ จั่งใดล่ะ อากาศเนาะอาจจะเป็นนำอากาศคือกัน อากาศบ้านเฮา มันร้อนแรงหลาย เพิ่นจะทนร้อนบ่ค่อยได้นะ นะ ถ้าจะให้เขาขยายพันธุ์เองคงเป็นไปไม่ได้อะ มันร้อนแล้วก็ดินมันก็แห้งแรงเนาะมันบ่บ่ค่อยสมบูรณ์อากาศมันบ่ จั่งใดล่ะมันบ่ชื้นคือประเทศเพิ่น แต่ถ้าเราดูแลเอาใจใส่เพิ่นดีๆเพิ่นก็ จะงามอยู่นะคะนี่ นี่คือผักฟันสิงโตนะคะ เพื่อนๆ หน้าแล้งคงจะต้องหา ผ้าสแลมมามุงให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นโดนแดด ประมาณนั้นแหละ ตัวนี้ก็คือใบบัวบก ตัวนี้ใบบัวบก บัวบกก็งามคือกันใบบัวบกก็งาม เพราะว่ามันเป็นของพื้นบ้านเฮาเนาะ คงจะบ่ต้องได้ดูแลอิหยังเพิ่นมากมาย ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆเพิ่นก็เป็นดอกไอ้ตัวนี้นะ งามอยู่พี่น้องจ้า บัวบกก็สวย สวย ส่วนตัวนั้นก็เป็นหญ้าเอ็นยืด หญ้าเอ็นยืดนี่เพิ่นจะขยายพันธุ์ได้ดีกว่า ได้ดีกว่าไอ้ฟันสิงโต เพราะว่าฟันสิงโตนี่ต้องเอาใจใส่เพิ่นอย่างดีเลยแหละ กว่าที่เขาจะขยายพันธุ์ได้เอง คงเป็นไปไม่ได้ที่จะเขาจะขยายพันธุ์ได้เอง เพราะฉะนั้นคนที่เอามาปลูกก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะขยายพันธุ์ไปแบบดูแลไม่ได้แบบควบคุมไม่ได้เหมือนที่ต่างประเทศเขาเป็นนะคะ เพราะอากาศบ้านเมืองเมืองไทยเราอ่ะมัน มันไม่ได้ชื้นขนาดนั้น ไม่อุดมสมบูรณ์ถึงขนาดนั้น แต่ถ้าเขาจะขยายพันธุ์ก็คงจะ จะยากอ่ะเพื่อนๆ มันก็คงจะเป็นที่อากาศนั่นแหละ เนาะ แต่เขาก็งามอยู่ เขาสวยอยู่นั่นน่ะนะ ปลูกดูแลรักษาเขาก็ได้กินนี่เนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีอะไรทั้งสิ้น จะใช้ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่ทำเอง นะคะ เขาก็จะงามได้ประมาณนี้ สวยได้อยู่ค่ะเพื่อนๆจ้า นี่คือหญ้าเอ็นยืด แล้วก็ผักฟันสิงโต